ครับ สวัสดีครับ ผมช่างนนท์จาก SQ-Shop Service Center นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงาน เปลี่ยนจอทัชสกรีนครับ จอแตกนะครับ ก็จริงๆคลิปนี้ก็ น่าจะถ่ายไว้นานแล้วครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะทำตัดต่อนะครับ เพื่อลงให้ลูกค้า เผื่อท่านใดสนใจที่จะซ่อมจอเดิม อันนี้รถวีโก้ วีโก้แชมป์นะครับ จอทัชแตกแล้วมันจะมันก็จะไม่สามารถที่จะสั่งงานได้นะครับ พอตัวทัชสกรีนมันจะเป็นตัว ออยู่ด้านหน้าสุดเนี่ยครับ จอจอลูกค้าจะแตกนะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับ จอแตกนะครับ หรือว่าจอเสื่อมนะครับ จอขาวทั้งจอเลยตัวนี้อาการนี้คือ อวิทยุตัวรหัสตัว ห้าเจ็ดศูนย์สองสอง นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว โรงงาน Panasonic นะครับ หน้าวิทยุตัวนี้เขาเรียกหน้าวิทยุ แชมป์คางหมูนะครับ ตัวนี้ หน้าน่าจะเป็นสามเหลี่ยมคางหมูนะครับ ก็แกะแกะซ่อมเป็นเปลี่ยนทัชสกรีนนะครับ หรือออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นงานงานซ่อมงานเปลี่ยนอะไหล่นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่อยากจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรหรือว่าซ่อมจอ รักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานนะครับ แต่ถ้า เบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็ ทักทักเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจซ่อมก็ทักมาที่เบอร์ช่างนนท์แต่ถ้าสนใจงานจอ Android ก็ หน้าร้านที่คลองถมได้เลยนะครับโทรหา คุณบัวได้เลยนะครับ ตามที่ให้เบอร์โทรไว้นะครับ
ลอง เดี๋ยวตั้งค่ามันจะม
อันนี้เสร็จงานก็จะประมาณนี้ อันีนี้เป็นงานเบาๆครับ แค่งาน
general อ๋อ
เป็นงานเปลี่ยนจอทัชสกรีนนะครับ
มันจะม
จอข้างในไม่ได้เสื่อมไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ี
อันนี้ลูกค้าแวะมาที่บ้านนะครับ ก็ก่อนจะประกอบลงรถก็ test ก่อนนะครับ ก็ อันนี้ งานที่ผมทำก็ถ้าเป็นงานซ่อมหลักๆ
อ่าได้
คือจะ
จริงมันเชื่อมได้ห้าเครื่องนะ
เน้น เน้นเย็นๆนะครับ ให้ลูกค้ามาที่บ้านนะครับ นั่งทำ นะครับมีเวลานั่งทำ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าถ้างาน
อ่า
ที่ทำที่อยู่คลองถมก็จะเป็นงานลักษณะเป็นงานลูกค้าต้องการความเร็ว
complete แล้ว ทีนี้ก็
นะครับ แต่ว่าถ้าฝากเครื่องซ่อมก็สามารถฝากไว้ที่คลองถมเซ็นเตอร์ได้นะครับ
audio Bluetooth ได้เลย Control พวงมาลัยก็ได้
รุ่นนี้นะครับอาการบางเครื่องมันจะแตกต่างกันไปนะครับ ตัวนี้โรงงาน Panasonic นะครับ
โอเค
วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสี่ หรือว่า Fortuner ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีแผนที่นำทางนะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ ยู เอส บี โรงงาน Panasonic ก็คุณภาพเสียงก็ จะเหมือนตัว Alpine แหละครับคือ
โอเคเรียบร้อย
ตัว Alpine ก็
สวยงาม
Panasonic ผลิตให้นะครับ เป็นบาง บางตัวนะครับ ก็ทดสอบก่อนจะลง
เอาใบเดียวเล็กๆ
ประกอบเข้าเก็บงานให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ถ้าหลักๆลูกค้าไม่ได้ใช้งานอะไรมากคือเน้นที่บลูทูธฟังเพลง
เอ้ย <laughs> ใบไม้
บลูทูธ YouTube แล้วก็ มี ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ เล่นแผ่นดิสนะครับ รู้สึกตัวนี้จะแผ่นดิสเสียด้วยนะครับ อันนี้คลิปนี้จริงๆถ่ายไว้นานแล้วละก็ ถ่ายเก็บไว้จนมือถือเต็มแล้วครับ ก็ ไม่ค่อยได้ตัดต่อก็
อ้วนอ้วน
ว่างก็ทำตัดต่อให้ลูกค้า
ตามไปแป๊บนึง
ดูเผื่อท่านใดสนใจที่อยากจะซ่อมนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ยาวนิดนึงครับ แล้วก็ เทสเสร็จก็เนี่ยครับ ประกอบลงรถให้ลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ประกอบบางลูกค้าบางท่านถอดมาเองได้นะครับแต่ลูกค้าบางคนก็
ครับพี่ ขอบคุณครับ
ถอดไม่เป็นก็เอามาที่นี่ถอดให้นะครับ โอเค เรียบร้อยขอบคุณครับ สวัสดีครับ